โอ้โห แมวชาร์กดูสิโอ้โหนี่มันที่ไหนกันนะเนี่ย พี่นิวครับนี่มันคือเหมืองอะไรล่ะครับเนี่ยโหยดูสิข้างหลังของเรา เป็นรถอะไรครับนั่น เหมือนจะเป็นรถขุดเจาะนะ เฮ้ยทำไมมันมีแบบว่ารถขุดเจาะหลายคันมากๆเลยอ่ะโอ้โห พี่นิวอยากขี่จังเลยเนี่ย โอ้โห ดูข้างหน้าของเราสินั่นมันเหมืองนี่นา ว้าว แร่เงินแร่ทองทั้งนั้นเลย งานนี้แล้วก็เรารวยเละแน่ๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นิวก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะ วันนี้นิวก็จะมาอยู่ในเหมืองแร่นั่นเอง ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาทำการขุดเจาะหาแร่กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะขุดเจออะไรกันบ้าง พี่นิวครับ เราจะขุดเจอไส้เดือนหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นสินะ หรือมันจะมีไส้เดือนหรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวอย่างเดียวครับ กลัวอะไรเหมยชะกลัวขุดเจออุนจินะครับ โอ้โห นี่วานี่นายไปทำอะไรกับทรงผมนายมาแล้วเนี่ย คือว่าทรงผมจินเท่ไหมล่ะ คือว่าฉันจะไปเป็นหนุ่มเกาหลีอะ <laughs> โอ้โห นี่วานี่ไม่ไหวจริงๆเลยนะเนี่ย นายไปเปลี่ยนทรงผมด่วนเลยนะ ไม่เข้ากับหน้านายอย่างแรงอะโอ้โห พูดแบบนี้ฉันเสียใจเนี่ยนิว เอ้ย อุตส่าห์ไปทำหล่อมา โอ้ยไปดีกว่า รับไม่ได้กับทรงผมนีวานะคะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ นิวก็จะมาขี่รถขุดเจาะกันนั่นเองนะ โห มันใหญ่มากเลย มันใหญ่จริงๆ โอ้โห เอาคันไหนดีเนี่ย อ่ะ คันนี้แล้วกัน ขึ้นทางไหนอะ นี่ไงค่ะ มีบันไดตรงนี้ขึ้นไปนะคะโอ้ย รถสูงมากๆเลยอ่ะ อุ้ย ไม่ใช่ นี่ ตรงนี้คือที่นั่งของคนขับนั่นเองนะคะ โอ้ โอเค ตอนนี้นิวก็ประจำการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ขับรถ ขุดเจาะกันนั่นเองนะคะ นี่ โอ้โห คันมันใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อลังการฝุดๆ เอาละค่ะ เราจะลงไปกันนะคะโอ้ยตายแล้ว แค่ลงไปก็กระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะเนี่ยเอ้ย โอ้โห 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 เดี๋ยว โอ้โห มือใหม่หัดขับนะครับ เอ้ย โอเคค่ะ เราต้องตั้งสติก่อนนะคะ จะลงไปทางไหนได้เนี่ย อึ๊บ โอ้โห ยังมีรถแบบคันใหญ่กว่าเราเหรอคะเนี่ย นี่มันรถอะไรเนี่ย รถตักดินเหรอคะ โอ้โห ดูดิ กำลังทำงานอยู่เลยนะคะเนี่ย เป็นรถขนดินนั่นเองอะโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะติดนะคะ ไปไม่ได้ อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ดูรถข้างหน้าดิ เฮ้ย โอ้โห ขุดแบบอย่างเมามันเลยนะคะ เอาเฮ้ย ตอนนี้รถนิวติดไปไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย เฮ้ย โอเคค่ะ ไปได้แล้ว อึ๊บ โอเค เราต้องค่อยๆ เคลื่อนตัวไปนะคะ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูรถคันหน้าของเราสิคะ ขุดเจาะ อ้าว เฮ้ย รถแตกเลย <laughs> ทำไมรถแตกอ่ะ โอเคเราลองขุดเข้าไปนะคะ ขุดได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยได้ด้วยนี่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 อุ้ยต้องค่อยขุดเข้าไปนะคะเนี่ย แต่รู้สึกว่าไอ้รถขุดเจาะเมื่อกี้นะคะเจาะไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาลองคันอื่นกันดูดีกว่านะคะคันอื่นจะเจ๋งหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองคันอื่นดีกว่าเดี๋ยวจะมาลองขี่รถคันใหม่กันดูนะคะคันนี้ คันนี้เป็นแบบว่าหัวเป็นยังไงเนี่ยหัว นี่ค่ะหัวเป็นใบเลื่อยแบบนี้เลยนะคะเจ๋งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองขุดเจาะโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหโอ้โอ้โอ้โห โอ้โห รถทำงานเกิดชนกันขึ้นนะคะเมื่อกี้นี้ ทำให้เกิดอุบัติเหตุเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้คือรถอะไรอุ้ยอันนี้คือรถคันเล็กนะคะ นี่โอเคค่ะอันนี้คือรถเป็นแบบรถมินินะคะมันใช้ทำอะไรได้เลยเนี่ย เหมือนใช้ส่องไฟอย่างเงี้ยเหรอใช้ขุดได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ดูสิ รถข้างหน้าของเรานะคะกำลังทำการ ขุดเจาะกันอยู่เลยนะคะโอ้ยขุดไปในอุโมงค์ลึกมากๆเลยอ่ะ โอ้ย คันนี้ทำอะไรได้เนี่ยคันนี้รู้สึกว่าจะ ให้แสงสว่างนะคะ ทำการให้แสงสว่างในอุโมงค์เฉยๆนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย นี่แบบว่าส่องคอยส่องไฟนะคะให้กับพนักงานขุดเจาะนั่นเองเวลาแบบว่าเจออุโมงค์มืดๆเฮ้ย โหพี่นิวครับรถคันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเอ้ยใช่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 นี่ค่ะเราทำการส่องไฟให้เขาเลยนะคะโอเคส่องแค่นี้พอก่อน อึ๊บเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะคะนี่ค่ะรู้สึกว่าจะเจอเข้ากับแร่แล้วหรือเปล่าเนี่ยสีแดงๆว้ายโอ้ พี่นิวครับเราไม่น่าจะเข้าไปเลยนะครับเออใช่เหมอชักไม่น่าเข้าไปเลยเข้าไปแล้วตายเลยนะคะ เอาละค่ะเราได้รถขุดเจาะมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาขุดเจาะกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นใบพัดแบบว่าโอ้ใบพัดน่ากลัวมากๆเลยนะคะมีสองแฉกด้วยกันอันนี้ต้องคอยบังคับดีๆนะคะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดรถชนกันนี่จบเหเลยนะ เดี๋ยวนะไม่ได้จะขุดดินนะเมื่อกี้ปักลงดินเลยเดี๋ยวเราจะช่วยเขาขุดกันนะเฮ้ยอย่ามาชนอย่ามาชนอย่ามาชนชนแล้วนี่คือแบบว่าไม่เหลือเลยนะเนี่ย โอ้หวาดเสียวว่าจะโอ้ย รถพลิกคว่ำโอ้ยกลับได้ไหมเนี่ย พี่นิวครับผมว่าไม่ได้เรื่องแล้วนะครับเอาละค่ะไหนๆเราก็ขุดเจาะกันไม่ได้เรื่องแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปหาแร่กันเลยดีกว่านะคะตรงนี้นี่มีแบบว่าไฟฉายด้วยนะ ตรงนี้มีไฟฉายแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวนี่อย่ามาขับชนเรานะขับชนเราเราตายเลยนะเนี่ย สีแดงนี่คือแร่หรือเปล่าคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันสิ ขุดได้ด้วยเนี่ยอึ๊บอุ้ยขุดได้ขุดได้นี่ไงนี่คือแร่ คือแร่นะคะ เป็นแร่สีแดงนั่นเอง ถ้าเราขุดไปเรื่อยๆนะคะ เงินก็จะไปขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงมุมขวาบนนะคะ เงินก็จะขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แต่ว่าแร่เนี่ยมีหลายสีมากๆ ถ้าเกิดขุดไปลึกเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเจอแร่ที่มีมูลค่าสูงเท่านั้นเลย แม่ตรงนั้นเป็นหินนะขุดไม่เข้าอ่ะสงสัยเราต้องมาด้านนี้อย่างเดียวนะคะ ดูท่าแล้วโอเค เดี๋ยวจะไปขุดด้านนี้กัน โอ้โหรู้สึกว่าจะเจอแร่สีส้มนะคะ โอ้ยกำลังขุดกันอย่างเมามันเลยนะ รู้สึกว่ามันจะมีแร่เป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะ ที่เคยเห็นนะ จะมีมูลค่าสูงว้านั่นไงนั่นไง คนนั้นขุดเจอแล้วนะคะ เป็นแร่สีน้ำเงินเลยโอ้สุดยอดอ่ะ โอ้โห ต้องขุดเข้าไปลึกๆเลยนะเนี่ย มีแร่สีรุ้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อยากได้แร่สีรุ้งนะคะ แต่คงไม่มีนะ ต้องขุดเข้าไปลึกๆนะคะ จะเจอ แร่ที่มีมูลค่าสูงมากๆเลยนะคะ เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ใครมานอนตายตรงนี้ โอเค ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป นี่ค่ะ โอ้โห ขุดเข้าไปลึกกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเรายิ่งขุดเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งเจอขุมสมบัติมากขึ้นเท่านั้น เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาใช้คันนี้กันบ้างดูนะคะ หลังจากที่ครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จ รถคันนี้พังซะก่อนนะ โอ้โห พี่นิวชอบจริงๆเลยนะคะ อาชีพนักขุดเจาะเนี่ย สุดยอดมากๆตอนนี้เราเจอทั้งแร่สีส้มสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินแล้วนะคะ โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย อะไรล่ะ เราเจออะไรสีขาวๆนี่ค่ะเนี่ย โอ้โห สีขาวนี่มันใช่แร่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เราเจอสีขาว สีขาวคืออะไร โอ้โห เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะคะ อึ๊บ อุ้ย โอ้โหเลยนะ สีขาว โห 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 สีขาวก็เป็นแร่เหมือนกันนะคะ มีมูลค่าสูงด้วย โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ เป็นแร่เหมือนกันนะคะอันนี้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เนี่ย เราเจอแร่หลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ทั้งสีขาว สีแดง สีฟ้านะคะ โอ้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวได้เปลี่ยนหน้าที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปขุดเจาะกันมา เดี๋ยวครั้งนี้นะคะ นิวก็จะมาใช้รถนะคะ เก็บหินนั่นเองนะ คอยดูนะคะ มันจะดูดหินเข้าไปข้างหน้านี่เองนะคะ อึ๊บ เอาเฮ้ย <laughs> ไม่โดน วืด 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 เอาใหม่นะคะ อันนี้มือใหม่หัดขับนะคะ โอเค อึ๊บ เอาเฮ้ย ไม่เก็บวะ นี่ค่ะ ต้องให้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงนี้อันใหญ่ๆเนี่ยมันโดนนะ ถ้าเกิดตรงกลางนะคะ มันจะไม่ดูดนะคะ ข้างๆข้างๆนี่ ข้างๆถึงจะดูดนะคะ นี่ เป็นรถเก็บหินที่ โอ้โห สุดยอดไฮเทคมากๆเลยนะคะ เฮ้ย พี่นิวครับ ผมชอบรถคันนี้มากเลยครับ เฮ้ย ใช่เหมียวชัก คันนี้ขับมันมากๆเลยอะ โอ้ย ดูสิคะ สุดยอดมากๆ โอ้ย ไม่เก็บ ไม่เก็บ โอ้โห จะว่าไปก็เก็บยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ดเอาละค่ะวันนี้นะคะนิวก็ได้มาอยู่ในเหมืองแร่นะคะเราได้มาฝึกการขุดเจาะหาแร่นั่นเองนะคะได้มาฝึกเป็นอาชีพนักขุดเหมืองนั่นเองนะคะก็สนุกมากๆเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะคะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นแบบอะไรติดตามคอยดูด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้พี่นิวขอตัวไปเก็บหินก่อนละกันนะคะโอ้เก็บยากจังเลยอ่ะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญจริงๆมาทำงานในเหมืองแร่เนี่ย อย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลยและที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใครกดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะกดเลย